สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนารีรัตน์เจริญจิต เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านปราสาท ขอนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ กลุ่มอาหารเรื่องชาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่มาและความสำคัญ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสายพันธุ์คนไทย จัดได้ว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนรักสุขภาพให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารและคุณค่าทางอาหารสูง โดยคุณประโยชน์ที่เด่นชัดที่สุดจะพบในน้ำมันรำข้าวและรำข้าว มีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดี อุดมไปด้วยโฟเลตในปริมาณสูง นอกจากนั้นยังอุดมไปด้วยสารอาหารอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายหลายชนิด ด้วยเหตุนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยหันมาบริโภคและชื่นชอบข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นอย่างมาก คณะผู้จัดทำจึงสนใจที่จะพัฒนาข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นชาสำเร็จรูปที่มีความสะดวกต่อการบริโภคในยุคปัจจุบัน ประกอบกับโรงเรียนบ้านปราสาทมีการทำนาภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่สอดแทรกปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำนาและการเกษตร และยังได้ปลูกฝังในด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน อีกทั้งพื้นที่ในชุมชน มีการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อไว้จำหน่ายและรับประทาน การแปรรูปข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังเป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับข้าวและถนอมอาหาร รวมไปถึงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาคุณค่าทางสารอาหารของข้าวไรซ์เบอร์รี่ สอง เพื่อพัฒนาข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นเครื่องดื่มชาเพื่อสุขภาพสำเร็จรูป สาม เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการและเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบในท้องถิ่นของตนเอง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการคิดค้น หนึ่ง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หนึ่ง กิโลกรัม สอง ถุงบรรจุชา วิธีการทำ หนึ่ง นำข้าวไรซ์เบอร์รี่มาล้างให้สะอาด จากนั้นนำข้าวไปหุง สอง พักข้าวไว้ให้เย็น จากนั้นนำไปไล่ความชื้นด้วยหม้อ อบลมร้อนที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศา เป็นเวลา เจ็ด ชั่วโมง สาม นำข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ไร้ความชื้นเสร็จเรียบร้อย ไปปั่นให้พอหยาบ สี่ นำข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ปั่นพอหยาบเข้าเครื่องอบลมร้อนอีกครั้ง ที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศา เป็นเวลา สาม ชั่วโมง จากนั้นพักไว้ให้เย็นบรรจุลงในถุงชาให้เรียบร้อย จะสามารถเก็บรับประทานได้หนึ่งปี ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน หนึ่ง ได้เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีสารอาหารจำเป็นต่อร่างกาย สอง ได้พัฒนาอาหารจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค สาม ได้ส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรไทย การนำเสนอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ